สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนะคะก็มีกิจกรรมฉีกตัดปะธงชาติมาฝากเด็กๆกันอีกแล้วนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ ก็มี 1. ใบงานฉีกตัดปะธงชาติค่ะ 2. กระดาษอังกฤษสีแดง สีขาว สีน้ำเงินค่ะ 3. กาวค่ะ ถ้าเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว งั้นเราไปเริ่มทำใบงานกันเลยค่ะ ในการทำใบงานฉีกตัดปะธงชาตินะคะ เราจะใช้กระดาษอังกฤษ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งสีแดงนะคะ หมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ของเราค่ะ เด็กๆนะคะ ก็แปะสีแดงลงไปก่อนเลยนะคะ ไล่สีแดงจากด้านบนลงมา และแปะสีแดงด้านล่างค่ะ ต่อด้วยแปะสีขาวนะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ แปะสีน้ำเงินนะคะ เราก็จะได้ใบงานธงชาติของเราออกมาแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ